สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EligozCH Channel วันนี้พบเกม Drug Dealer Simulator เวอร์ชันทดลองนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนื้อหาไม่เหมาะแก่เด็กและเยาวชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะครับผม ส่วนที่โตแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม ไม่ว่าจะใช้เองหรือจำหน่ายนะครับ พูดง่ายๆคืออย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่า ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก channel ของผมนะครับ หากชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ติชมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้นะฮะ เฮ้ย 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 เสียงนาฬิกาปลุกกันนะ ฮู้โอ้โห สิบเอ็ดโมง ชิบหาย
Yeah, and fuck you too!
หุบปากไปอีป้า
So, here we are. The adventure is hot. The big question is, is this my story
ไม่ขอแปลนะ ครับ ไม่ค่อยสันทัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่
or
เออเมื่อเช้า เช้าแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย เออ ตำรวจ มีใครโทรมาวะเนี่ย โทรมาเฮียอะไรแต่เช้านะ อุ้ย โอ้โห บ่ายโมงยี่สิบ อ่า รับสาย
Yo, hope you're up. I would let you sleep yesterday off, but I have some troublesome motherfucker to attend to,
ไงเด้ โทรมาทำเฮีย แล้วกำลังนอนอยู่เนี่ย
and it can't wait. I'm waiting for you at the main square close to my place.
Okay, huh?
โอเค ต้องไป หามันใช่ไหม
Go meet him. He'll prep you up for the job. Ah, booze and weed.
อ้าว
The ancient enemies of short-term memory.
กุญแจกูอยู่ไหน
Yesterday, you got so fucked up that even I forgot where the keys are. Search the apartment. Gotta be here somewhere.
หากุญแจ เอ อ๋อ อยู่นี่ เอ๊ะ เมื่อคืนเราทำอะไรไว้วะ แจมันอยู่นี่ โอเค เปิดประตูไปหาเอ็ดดี้ดีกว่าเว้ย แม่งเสื่อมโทรมยิบหายเลยแถวนี้ โอ้ ใครมาเผายางแถวนี้วะเฮ้ย
You here?
เฮ้ยเอ็ดดี้มึงเรียกกูทำควยวะ
You good? Great. Sit down. I'll brief you up.
อืม มึงดูแต่เช้าดูแต่หัววันเลยนะมึงเนี่ย
Sit your ass down.
อ๋อนั่งกด F
Doobie?
เอาว่าเว้ย จัดมาไอสัตว์
Here you go. That's what you got. How was the party?
พูดเชี่ยมึงเอ็ดดี้ฮะ พูดเชี่ยอะไรของมึงไงฮะบ่นบ่นมากอะมึงไอสัตว์
Yeah, you young motherfuckers tend to do that. Nowadays, I'd be fucked up big time for a week if I party that hard in one evening.
ผมสคริปต์อยู่ไหนวะขี้เกียจฟังแล้วเนี่ยฮะ
Well, okay. Anyway, you're taking
กว่าจะบ่นจบนะไอสัตว์นี่ ฮะมึงดูดเยอะไปแล้วไอสัตว์ตาขอบตาดำแล้วมึงอ่ะ
Just in case you're wondering, dead drops are hidden drop.
เอาอะไรมาไว้แถวนี้เนี่ย
There it is. See it?
ไหนดูดิในนี้มีอะไร
Table.
ว้า มีกัญชลีแมวกับ น้ำแข็งเลย
All right.
โอเคได้ของละ อือฮึ ข้อความเข้า อ๋อเราต้องไป รับออเดอร์จากในโน้ตบุ๊กอีกทีป่ะ กลับบ้านก่อนแล้วกัน
Okay, this is Shady Con, a special, fancy dark web community.
อะไรเนี่ยออเดอร์อ๋อลูกค้าอันนี้ลูกค้าติดต่อมาใช่ไหม ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนายพอจะมีกัญชาแมวสักสามกรัมไหม จัดไปเดี๋ยวส่งให้ นี่เหมือนกัน อยากได้กัญชาแมวอ่ะเพื่อน นี่ดูโปรไฟล์ด้วยแมว ฮะ ไปเราต้องไปส่งฮะ โอเคเอาของไปส่งกัน โอ้ใกล้ๆมีคนนึง ส่งใกล้ๆกัน เฮ้ย สั่งของเหรอ เอานี่ เก้าสิบ respect โอเคต่อไปก็ ไง มาเอาของเหรอ อ๋อกระเป๋ากระเป๋าไม่พอใส่ เฮ้ยเดี๋ยวมากูเอากระเป๋ากัน อ๋อ นี่ไง เราลืมหยิบกระเป๋าว่ะโถเอ้ย แล้วรีบเอาของไปส่งอ่ะ เออ สะเพร่าจังเลยเราเนี่ย เออ เดินผิดซอย เดินผิดซอย เฮ้ย เฮ้ย โทษเทเว้ย ดี กระเป๋าไม่พอ อ่ะ นี่ไง ของที่นายสั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เอาไป ตังมาด้วย ไปแล้วละ เดี๋ยวตำรวจจับ เออ อย่าดูเยอะนะมึงอ่ะ ขอบตาลึกแล้วมึงอ่ะ เฮ้ย ที่สั่งของไว้ป่ะนายอ่ะ เฮ้ย โอเค มาเช็ค โอ้โอ้โอ้ นี่สั่งอีกแล้วเหรอฮะ เพิ่งซื้อกับกูไป มึงใช้ ใช้หมดแล้วเหรอฮะ โอเค อืม ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ โอเค กดสิบ นี่สั่งของกัน นี่สั่งอีกแล้วเหรอ ฮะ เปลี่ยนของเล่นอีกแล้วเหรอฮะ เดี๋ยวรอของก่อนด้วย ของยังไม่มา ได้ของแล้วเดี๋ยวไปส่งเองอะ วางรอเราไปเดินเล่นเนี่ย ยังห่วงอยู่แล้ว เราไม่มีของอยู่กับตัว ตำรวจรั่วไม่เจอหรอก ฮ่าฮ่า อ๋อ ของอยู่นี่นี่เอง โอเค เอ็ดดี้โทร มา
Yo, I heard the authorities got pissed by that tire fire situation, and they're sending more police on the streets.
เออ กูได้ของแล้วเอ็ด ดี้
Watch out for patrols while you run round.
เดี๋ยว กำลังจะกลับแล้วเนี่ย
They might be nosy.
ซ่อนซะหายากใช่ไหมไอ้สัตว์ โอเค เอาของไปส่งเนี่ย นะ เซฟเกมมัน เดี๋ยวเกม เฮ้ย มึงใช่เปล่าที่สั่งของไว้ อ่ะ ของที่สั่ง เงินไว้ด้วย โอเค สองคนที่เหลืออยู่ใกล้ๆกันเลย อืม สภาพเลิกเหอะ เล่นเยอะไปแล้ว โอเค โอเค ไปส่งอีกคน เอ้ย ได้สั่งของไว้ใช่ป่ะ เอานี่ของที่สั่ง ไปได้แล้ว โอเค ของไปส่ง อืม เหมือนจะมี quest ให้ทำด้วยนี่ เอาของไปส่งเสร็จเดี๋ยว แวะทำ quest ด้วย
Surprise, motherfucker.
โอ้ shit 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 ไอ้เหี้ยตำรวจ ชิบหายแล้ว ตำรวจ ไปยังวะ ยึดแม่ตำรวจ เกือบเกมแล้วกู วะไปทางนี้ก่อน
Hey, you, stop right there.
ชิบหาย ตำรวจ
Run, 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 motherfucker, run.
ตำรวจ ไอ้เหี้ย ตำรวจ
Getting away!
ตำรวจ
Running away! Get him!
ตำรวจ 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 แย่แล้ว ตำรวจไล่ ไอ้เหี้ย เกม เกมแล้ว เชี่ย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 
Running away! Get him! Suspect on the run!
โอ้เชี่ย โอ้เกมแล้วกู <laughs> เกม โอ้ มันยึดยาไปหมดเลย อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่องของผมนะครับ หากชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ บ๊ายบายครับผม